LAMBORGHINI Aventador LP 780-4 Ultimae ซุปเปอร์คาร์ระดับ flagship แม้ SVJ จะเป็น Aventador ตัวโหดสุดในสายการผลิตของ Lamborghini แต่ LP 780-4 นั้นทรงพลังกว่า แถมได้รับการวางตัวให้เป็น Aventador ที่ดีที่สุดสำหรับการขับขี่บนถนน ส่วนตัวห้อยท้าย Ultimae เป็นภาษาละติน ความหมายในภาษาอังกฤษคือ latest และ LP 780-4 Ultimae เป็นโมเดลล่าสุดเพื่อฉลองครบรอบ 10 ปีของตระกูล Aventador ถูกส่งลงถนนพร้อมกันทั้งรูปแบบคูเป้และโรดสเตอร์ ผลิตแบบ Limited Edition ถูกจำกัดจำนวนไว้ที่เพียง 350 คัน และ 250 คันเท่านั้น จาก Aventador โมเดลแรกภายใต้ชื่อ LP 700-4 คริสตศักราช 2011 ถึงคริสตศักราช 2016 กระทั่งพัฒนามาจนถึง SVJ ต่อเนื่องมาจนถึง LP 780-4 ซึ่งเป็นโมเดลล่าสุด Aventador มีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เพื่อให้ได้ซุปเปอร์คาร์ระดับเรือธงที่ดีที่สุด โดยโครงสร้างเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้ Aventador ล้ำหน้า Murcielago ไปอีกหลายขั้น และสร้างความแตกต่างในการขับขี่ขึ้นอย่างชัดเจน Aventador ใช้โครงสร้างแบบ Full Monocoque หรือโครงสร้างคาร์บอนไฟเบอร์ที่มาพร้อมโครงหลังคาครบถ้วนสำหรับตัวถังคูเป้ มีน้ำหนักเพียง 147.5 กิโลกรัม เมื่อรวมโครงสร้างอลูมิเนียมทั้งส่วนหน้าและส่วนหลัง โครงสร้างทั้งชุดของ Aventador จะมีน้ำหนัก 229.5 กิโลกรัม มีความแข็งแกร่งมากกว่าโครงสร้าง Murcielago กว่าเท่าตัว โครงสร้างคาร์บอนไฟเบอร์นับเป็นมาตรฐานสำหรับซุปเปอร์คาร์จาก Lamborghini จากการลงทุนเปิดแผนก R&D รับงานวิจัยเทคโนโลยีคาร์บอนไฟเบอร์โดยตรง อีกทั้งยังมีความร่วมมือกับสถาบันการศึกษา รวมทั้ง Boeing ผู้ผลิตอากาศยานชั้นนำของโลกอีกด้วย LP 700-4 ซึ่งเป็น Aventador โมเดลแรก มาพร้อมน้ำหนักตัว 1,575 กิโลกรัม จัดว่าเบาเอาเรื่องหากเทียบกับซุปเปอร์คาร์กลุ่มบนด้วยกัน ขณะที่ Aventador SVJ ยกระดับด้วยสูตรเดียวกับรถแข่งเข้าไปอีกหลายจุด อาทิ การเพิ่ม part ที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เกือบทั้งคัน น้ำหนักลดลงร่วม 50 กิโลกรัม หรือมีน้ำหนักรวมเพียง 1,525 กิโลกรัม ขณะที่ LP 780-4 Ultimae Coupe มีน้ำหนัก 1,550 กิโลกรัม จะหนักกว่า Aventador SVJ อยู่ที่ 25 กิโลกรัม และเบากว่า Aventador S อยู่ถึง 25 กิโลกรัม เครื่องยนต์ V12 ภายใต้รหัส L539 ถูกติดตั้งลงกลางลำของ Aventador นับตั้งแต่ LP 700-4 และอัปเกรดความแรงขึ้นเป็นลำดับ ยังคงเป็นเครื่องยนต์ NA Naturally Aspirated ไร้ระบบอัดอากาศ บล็อก V 12 สูบ วางทำมุม 60 องศา มีความกว้าง ความยาว และความสูงอยู่ที่ 848 มิลลิเมตร 784 มิลลิเมตร และ 665 มิลลิเมตร ตามลำดับ ฝาสูบใช้โลหะผสมอลูมิเนียมซิลิคอน มีน้ำหนักเพียง 21 กิโลกรัมต่อข้าง เพลาข้อเหวี่ยงผลิตจากกรรมวิธี forged ทั้งเบาและแข็งแรง รองรับแรงจากการจุดระเบิดของเครื่องยนต์ 12 สูบ เพลาข้อเหวี่ยงมีน้ำหนัก 24.6 กิโลกรัม ส่งผลให้เครื่องยนต์ L539 มีน้ำหนักรวมเพียง 235 กิโลกรัม Big Block V12 L539 ความจุ 6,498 ซีซี ใช้อัตราส่วนกำลังอัด 11.8 ต่อ 1 มาพร้อมระบบวาล์วแปรผัน ควบคุมการทำงานด้วยไฟฟ้า ทั้งฝั่ง ID และฝั่งไอเสีย เน้นความไวในการตอบสนอง ระบบหล่อลื่นมาตรฐานเครื่องแข่ง ด้วยระบบ Dry Sump แยกถังเก็บน้ำมันเครื่องออกมา ช่วยลดความสูงของเครื่องยนต์ลงได้อีก 60 มิลลิเมตร จากนั้นใช้ปั๊มอัดน้ำมันเครื่องไปหล่อลื่นตามส่วนต่างๆ ประสิทธิภาพในการหล่อลื่นจึงไม่ลดลงตามแรงเหวี่ยงเมื่อรถอยู่ในโค้ง การระบายความร้อนของน้ำมันเครื่องผสมผสานระหว่างน้ำมันเครื่องต่อน้ำ cooler และน้ำมันเครื่องต่ออากาศ radiator เครื่องยนต์ L539 ใน Aventador SVJ ถูก modify มาเพิ่มเติม อาทิ อัปเกรดมาใช้วาล์ว ID ไทเทเนียม ปรับเปลี่ยนรูปทรงภายใน รวมทั้งลดความยาวของท่อร่วม ID ลดแรงเสียดทานท่อทางเดิน ID เปลี่ยนท่อไอเสียยกชุดและอื่นๆ ผลิตแรงม้าระดับ 770 PS ที่ 8,500 รอบต่อนาที แรงบิด 720 นิวตันเมตร ที่ 6,750 รอบต่อนาที รอบเครื่องสูงสุดขยับแตะระดับ 8,700 รอบต่อนาที และอัตราส่วนแรงม้าต่อน้ำหนัก 1.98 กิโลกรัมต่อ PS ขณะที่ Aventador โมเดลล่าสุด LP 780-4 ต้นสังกัดไม่ได้แจ้งรายละเอียดการอัปเกรด แต่น่าจะไม่น้อยกว่า SVJ ให้แรงม้า 780 PS ที่ 8,500 รอบต่อนาที ตรงตามชื่อรุ่น แรงบิดสูงสุด 720 นิวตันเมตร ที่ 750 รอบต่อนาที รอบเครื่องสูงสุดเท่า SVJ ที่ 8,700 รอบต่อนาที และอัตราส่วนแรงม้าต่อน้ำหนักอยู่ที่ 1.99 กิโลกรัมต่อ PS สมรรถนะจากโรงงาน Aventador LP 780-4 Ultimae Coupe เคลมอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วเพียง 2.8 วินาที SVJ อยู่ที่ 2.8 วินาที ผ่าน 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลา 8.7 วินาที SVJ อยู่ที่ 8.6 วินาที ความเร็วสูงสุด 355 กิโลเมตรต่อชั่วโมง SVJ 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวเลข 4 ใน LP 780-4 หมายถึง การใช้ระบบขับเคลื่อนแบบ All Wheel Drive ในการส่งม้าฝูงใหญ่ทั้ง 780 ตัวลงสู่พื้นผิวถนน โดยชุด Center Differential เป็นผลงานของมือหนึ่งของวงการระบบส่งกำลังนาม Haldex และใน LP 780-4 ถูกระบุว่าใช้ Gen 4 ซึ่งเป็นเจเนอเรชันล่าสุด เช่นเดียวกับ SVJ แรงบิดจะถูกส่งไปยังล้อคู่หน้าได้ 0-60% แต่สภาพการขับขี่ปกติจะเน้นไปที่ล้อหลังมากกว่าล้อหน้า หรือล้อหลังถูกออกแบบให้รับแรงบิดได้ 40-100% การกระจายกำลังระหว่างล้อขับเคลื่อนหน้าและหลัง จะแปรผันตลอดเวลาตามสภาพการขับขี่ ช่วงล่าง Aventador ใช้รูปแบบ Push Rod Suspension โครงสร้างเป็นอลูมิเนียม จากนั้นใช้ลิงก์ต่อเชื่อมมายังโช้คอัพ ซึ่งถูกวางไว้ในแนวนอน ลักษณะเดียวกันกับระบบกันสะเทือนในรถแข่ง F1 สำหรับ LP 780-4 ใช้โช้คอัพไฟฟ้าจาก Bilstein โดยช่วงล่างทั้งชุดถูกเรียกว่า Push Rod Magneto Rheological Active Front and Rear Suspension ซึ่งตัวโช้คอัพใช้เทคโนโลยีเดียวกับระบบ Magnetic Ride Control ใน Audi R8 ซึ่งอยู่ในเครือเดียวกันนั่นเอง